เรามาอยู่ใน Toyota Camry ใหม่ครับ สองจุดห้า HEV ครับ
ครับ
มีข้อมูลอย่างน้อยเนี่ยสามด้านด้วยกันอันแรกคืออัตราสิ้นเปลืองเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขับในเส้นทางรูทนี้มันจะอัตราสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่
ครับ
อัตราเร่งคราวนี้จะเปรียบเทียบนะในกลุ่ม segment นี้เท่าที่เรามีข้อมูลจาก V-Box ทั้งหมด มาดูรายละเอียดของตัวอุปกรณ์ออปชั่นเปรียบเทียบทั้งสามรุ่นย่อย คือ Gen ห้า นี้เนี่ยมีหลายส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะ มีจุดที่ดามให้ body rigid ความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น โอ้เราวิ่งลอยตัวช่วงความเร็วอย่างเงี้ยนะ ใช้มอเตอร์ล้วนๆอยู่เลยฮะ คู่แข่งตรงๆก็มีอยู่คันเดียวคือ Accord แหละ เอาง่ายๆ
อ่าใช่ครับ
ในการขับการตอบสนองเนี่ย Accord มันแบบมีความรู้สึกความจี๊ดที่มันขึ้นแบบชัดเจนนะ
เรื่องความยืดหยุ่นในเรื่องการใช้งาน Camry ลงตัวกว่า
อืม เอาละครับ และในตอนนี้ก็เรามาอยู่ใน Toyota Camry ใหม่ครับ สองจุดห้า HEV ครับ
ครับ
สำหรับทริปนี้เราเดินทางกันมาเริ่มต้นออกตัวกันที่ภูเก็ตนะ
ใช่ครับ
แล้วก็บิน
มุ่งหน้ากระบี่
อ่าบินมาลงภูเก็ตแล้วก็ขับไปกระบี่
ครับ
สภาพเส้นทางเส้นนี้ผมว่าสวยนะ แล้วก็จะเจอหลายอารมณ์ในการขับ
ก็เรียกได้ว่าครบรถครับ มีทั้งรูปแบบทางโค้งให้เราได้ลองช่วงล่าง แล้วก็มีช่วงทางตรงช่วงช่วงขึ้นเนินให้เราได้ลองในเรื่องของอัตราเร่งของเครื่อง สองจุดห้า HEV ใหม่ด้วย
ครับ บนพื้นฐานเนี่ยคนถกเถียงกันเยอะ
ครับ
<laughs> เฮ้ย นี่คือ gen ใหม่ model change หรือ minor change เพราะขนาดมิติตัวรถเนี่ยอืม
ใกล้เคียงเดิม
ใช่
ระยะฐานล้อนี่เท่าเดิมเลย สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า
อ่า
มิลลิเมตร
ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรุ่นย่อยแล้วก็ความแตกต่างของมันเนี่ยมีหลายส่วน มีข้อมูลอย่างน้อยเนี่ยสามด้านด้วยกันอันแรกคืออัตราสิ้นเปลืองเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขับในเส้นทางรูทนี้มันจะอัตราสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วพี่นนท์จะไปจำลองวิ่งเหมือนที่ทดลองทุกครั้งอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยความเร็วเฉลี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่า
ส่วนถ้าวิ่งทางไกลก็จะใช้ความเร็วสักช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ระยะทางทั้งคู่ประมาณร้อยกิโล
ประมาณ ร้อย กิโลครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะพี่นนท์จะหายตัวไปเกือบเกือบวันหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
<laughs> ส่วนของอัตราเร่งคราวนี้จะเปรียบเทียบนะในกลุ่ม segment นี้เท่าที่เรามีข้อมูลจาก V-Box ทั้งหมด
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงมาดูรายละเอียดของตัวอุปกรณ์ออปชั่นเปรียบเทียบทั้งสามรุ่นย่อย
ครับ
ใน Camry ใหม่อันนี้ก่อนเลยครับ ซึ่ง All New Camry ในครั้งนี้ออกมา สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ HEV Smart HEV Premium และ Premium Luxury ความแตกต่างคือในฝั่งของ Smart รุ่นเริ่มต้นนั้นจะเป็นล้อขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด แต่ในฝั่งของ Premium และ Premium Luxury เนี่ยจะได้ล้อที่มีหน้ากว้างเพิ่มมากขึ้น รวมถึงขอบล้อเป็นขอบ สิบแปด เป็น สองสามห้า ซีรีส์ สี่สิบห้า โดยเซ็ตกระจังหน้าฝั่งของ Smart และ Premium จะเหมือนกันคือเป็นโทนสีดำสลับขอบดำ ส่วนของ Premium Luxury นั้นเซ็ตกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาสลับเทาเมทัลลิก โดยที่กระจกมองข้างของ Premium Luxury ก็จะมาพร้อมกับระบบ Reverse Link ที่ช่วยปรับมุมองศาเวลาใส่ตำแหน่งเกียร์ถอย และยังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Roof ทั้งในรุ่น Premium และ Premium Luxury มาเปรียบเทียบในส่วนของออปชันต่างๆ ในรุ่นย่อยของ Camry ทั้ง สาม รุ่นกัน เริ่มต้นที่ Smart ชุดภายในห้องโดยสารจะเป็นแบบเบาะหนังแท้สลับหนังสังเคราะห์ ในฝั่งของ Premium และ Premium Luxury นั้นจะได้หนังที่มีผิวสัมผัสที่นุ่มกว่า และ Premium Luxury ยังเป็นหนังแบบสีน้ำตาลหรือสีดำแล้วแต่คู่สีภายนอก ส่วน Smart และ Premium นั้นจะมีเฉพาะหนังสีดำ โดยเบาะผู้ขับขี่ในทุกรุ่นย่อยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางแต่ Premium Luxury จะมาพร้อมระบบระบายอากาศภายในตัวชุดเบาะและระบบ Memory อีก สอง ตำแหน่ง โดยฝั่งของเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็จะเป็นไฟฟ้า สี่ ทิศทาง แต่ Premium Luxury จะเพิ่มเติมกลายเป็น แปด ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ และปุ่มปรับเลื่อนชุดเบาะจากทางด้านหลัง โดยฟังก์ชันดันหลังไฟฟ้า Premium Luxury จะให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ส่วนของ Smart และ Premium จะเฉพาะผู้ขับขี่ นอกจากนั้นในฝั่งของเบาะหลังของรุ่น Premium Luxury ยังสามารถที่จะปรับเอนเพิ่มเติมด้วยไฟฟ้าได้อีกด้วย ความแตกต่างอื่นๆที่เหนือกว่าของ Premium Luxury ที่เบาะหลังก็จะมีชุดที่เท้าแขนกลางพร้อมที่วางแก้วและปุ่มสวิตช์ควบคุมแบบสัมผัส พวงมาลัยปรับไฟฟ้าแบบ สี่ ทิศทางพร้อม Memory ชุดหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อม Head Up Display และลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศจะเป็น สาม โซนแยก สอง ฝั่งทางด้านหน้าและทางด้านหลัง ส่วนของ Smart และ Premium จะเหมือนเหมือนกันในเรื่องของลำโพง หก ตำแหน่ง และระบบปรับอากาศเป็นแยกเพียง สอง โซนทางด้านหน้าฝั่งซ้ายขวา ถ้าดูต่อถึงออปชันในเรื่องของระบบกล้องในฝั่งของความปลอดภัย ในรุ่น Smart จะมีเฉพาะกล้องหลัง แต่ว่าใน Premium และ Premium Luxury จะมาพร้อมกับกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน พร้อมชุดกล้องทางด้านหน้ายังสามารถที่จะบันทึกภาพตลอดการขับขี่ได้อีกด้วย ในรายละเอียดเกี่ยวกับระบบส่งกำลังฝั่งของขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริด สองพันห้าร้อย ซีซี ได้กำลังแรงม้ารวมที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า โดยแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนที่แรงดันไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก โวลต์ โดยการเรียงแบบ หกสิบแปด เซลล์ พร้อมประจุไฟฟ้าแบบ สี่ แอมแปร์ต่อชั่วโมง รองรับโหมดการขับขี่ อี วี Eco Normal และ Sport เรียกว่าจริงๆมีการปรับหลายจุดนะ
ใช่ครับ
มีดราม่าตอนเริ่มต้นบอกว่ามีการไอ้นู่นหายไปไอ้นี่หายไปถามหน่อยไฟหน้ายุคปัจจุบันนี้มันยังจำเป็นต้องมีไหมไอ้ fog lamp fog light ไฟตัดหมอกบ้าบออะไรเนี่ย
จริงๆผมว่าด้วยประสิทธิภาพของของตัวเซตไฟหน้าผมว่าไม่ซีเรียสแล้ว
อ่า ความสว่างของประเภทหลอด
มันมันเพียงพอ ใช่
รูปแบบสไตล์ดีไซน์ของเลนส์
ประสิทธิภาพมันสูงขึ้นทุกอย่าง
เอาเอารถยุโรปตอนนี้
อ่า
เหลืออยู่กี่รุ่นวะที่มันยังมีไฟตัดหมอก
ใช่ครับ
ยื่นอยู่ข้างล่างไม่จำเป็นแล้วเขาก็ตัดออกไปแค่นั้นเอง
ใช่
อ่าในเรื่องของการขับขี่ครับบนแพลตฟอร์มนี้ผมว่ามันเป็นการปรับจากพื้นฐานแพลตฟอร์มเดิมนะ
ครับ
มีจุดที่ดามให้ body rigid ความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นในรถรุ่นโมเดลใหม่เขาก็จะดามไอ้พวกนี้เพิ่มขึ้นตลอดเลยนะ
ครับ
ผมว่าอีกหน่อยหนึ่งถ้ามันเปิดอีกอีกสักสามรุ่นนี่มันคงแข็งเท่าพวก <laughs> จริงๆแล้วเขาแยกเฉพาะจุดที่แข็งขึ้นอ่าแล้วก็ให้จุดที่ให้ตัวเนี่ยสัมพันธ์กับช่วงล่างที่ปรับพัฒนาใหม่เพราะฉะนั้นมีการปรับจูนเรื่องของค่าความหนืดของช็อคอัพใหม่
อ่าครับ ครับ
มีการเซตเรื่องของตัวค่าสปริงแล้วก็ปรับมุมองศาเล็กน้อย
ครับ
จุดนี้มีผลกับการขับขี่ถ้าเกิดผม มองเรื่องของการขับตอนนี้ความเร็วเดินทางประมาณร้อยนิดๆสิ่งที่ดีขึ้นชัดเจนคือเรื่องการเก็บเสียงจากพื้นแล้วก็เสียงลมนะแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่การตอบสนองของชุดพวงมาลัยกับความรู้สึกในการควบคุม มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ครับ
ในเซตตัวรุ่นถ้าเกิดเราขับ premium luxury แบบนี้เนี่ยการทำงานของ Paddle Shift จะเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์จริงๆไม่ได้เป็นการปรับแบบกดลดลงแล้วก็เป็น
ครับ
regen นะ ช่วงรอบของตัวเครื่องยนต์ไม่ได้มีการแสดงเป็นตัวรอบถ้าเกิดเราปรับโชว์เรื่องของโหมดการขับขี่อยู่เพราะนั้นก็ จะเห็นว่าตัวระบบไฮบริดที่เป็น generation ที่ห้า เขาเรียกว่ามีชื่อย่อนะ ที เอช เอส ไฟว์ คือ Gen ห้า นี้เนี่ยมีหลายส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะ
ครับ
จุดเรื่องของกำลังอัดเครื่องยนต์ถูกปรับเพิ่มมาเป็น สิบสี่ต่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ชุดหัวฉีดมีการแยกสองเซตก็คือมีเซตที่เป็น port injector แล้วก็เซตที่เป็น direct นั่นคือ ง่ายๆฉีดในท่อร่วมแบบยุคดั้งเดิม กับฉีดตรงในห้องเผาไหม้เลย
ครับ
ซึ่งทั้งคู่จะมีการทำงานประสานกับตัวชุดมอเตอร์ที่มีแยกมอเตอร์ขับเคลื่อนตัวรถกับมอเตอร์ generator พร้อมกับดีไซน์อินเวอร์เตอร์ให้มีขนาดเล็กลงผมว่าใน Gen ห้า นี้ก็คือถ้าเกิดเราจะเจอแล้วก็เห็นชัดๆที่ผ่านมาที่พี่นนท์ได้ไปทดลองตัวฝั่งที่เป็น Prius Gen ล่าสุดที่ยังไม่ได้เข้ามาเนี่ยนะ
ครับ อ่าครับ
ตอนนี้มันก็คืออยู่ใน Camry ตัวนี้เลย
ใช่ครับถือว่าเป็นไฮบริดที่ประสิทธิภาพผมว่าเขาค่อนข้างสูงนะได้ทั้งในเรื่องสมรรถนะแล้วก็รวมถึงความประหยัดหลายคนอาจจะบอกว่าไฮบริดของ Toyota เมื่อก่อนมีแต่ความประหยัดแต่ว่าผมว่าพอมาเป็นยุค Gen ห้าเนี่ย character เปลี่ยนไปแล้ว
Eco Sticker จากเดิมเนี่ยมัน ยี่สิบสาม กว่าๆคราวนี้ขยับขึ้นมากลายเป็น
ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
แรงม้าขยับเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้า
torque แรงบิดจากมอเตอร์ล้วนๆก็สูงขึ้นจากสเปคมอเตอร์ใหม่ที่มีขนาดกำลังแรงบิดมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะ หนึ่งกิโลวัตต์แหละ
ครับ
<laughs> ก็ถือว่าทำให้ตัวรถเองมีการทำงานใน hybrid mode หรือตอนที่มอเตอร์มาทำงานเนี่ยโหเราวิ่งลอยตัวช่วงความเร็วอย่างเงี้ยนะใช้มอเตอร์ล้วนๆอยู่เลยฮะความเร็วที่มอเตอร์ทำงานได้คราวนี้เนี่ยอยู่แล้วแต่สภาพโหลดเลยนะ
ครับ
ขับร้อยนิดๆบางจังหวะถ้าเติมคันเร่งเบาๆก็ยังเครื่องยนต์ดับฮะความรู้สึกของช่วงล่างที่เงียบขึ้นอันนี้มีการปรับหลายจุดด้วยกันนะครับเพราะว่ามีการดีไซน์ในส่วนของวัสดุซับเสียงใต้ชุดพรมมีการเพิ่มวัสดุ damp ที่อยู่ในช่วงร่องรอยต่อแล้วก็ขอบตะเข็บที่เป็นชายข้างของตัว body เนี่ยทั้งหมดเลยครับ
ครับ
เพื่อให้ตัวชิ้นโลหะไม่สามารถส่งผ่านแรงสะท้านหรือการบิดตัวของเขาเนี่ยผ่านเข้ามาในตัวรถได้แล้วก็วัสดุซับเสียงทั้งซุ้มหน้าซุ้มหลังรวมถึงภายในพื้นที่สัมภาระท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียงจากพื้นเนี่ยยอมจริงๆแต่เสียงจากเครื่องช่วงจังหวะการสลับยังมีจังหวะที่เรารู้สึกได้
บางทีที่เราเร่งเราจะได้ยินเสียงแบบชัดเหมือนกันนะครับ
จังหวะที่เคลื่อนที่สลับหยุดนิ่งในตัวเมืองนะครับ
ครับ
ยี่สิบ สามสิบ พอติดขึ้นมาจังหวะแรกปุ๊บเนี่ยเครื่องมันดันมีการเร่งสวิงรอบเครื่องขึ้นมารับนิดนึงแล้วก็ถึงจะลดลงไปหรือว่าจะดับกลายเป็นได้ยินเสียงเครื่องแทนแต่ก็อย่างที่บอกแหละพอเขามีการดีไซน์กรอบขอบยางประตูที่เป็นยางสองชั้นที่ดีไซน์ขอบยางใหม่ด้วยเหมือนกันก็เป็นที่มาทำให้เสียงของลมอย่างเงียบมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แล้วถ้ามาดูเปรียบเทียบกับคู่ปรับโดยตรงอย่างฝั่งของ Camry ล่าสุด Gen เก้า กับ Accord Gen สิบเอ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวมาโดยทั้งคู่มีขนาดมิติตัวรถที่เรียกว่าแตกต่างกันระดับมิลลิเมตรเลยทีเดียวโดยความกว้างของ Camry ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรขณะที่ Accord นั้นกว้างกว่าอยู่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรความยาวรวมของเจ้า Camry ใหม่ที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ โดย Accord จะมีความยาวมากกว่าอยู่ สี่สิบสอง มิลลิเมตรโดยความสูงสัดส่วนเท่าๆกันต่างกันเพียง สี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อเป็นจุดที่เราจะดูสำหรับรถ segment นี้ใน Camry อยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า ใน Accord อยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เรียกว่าเฉือนมากกว่าเพียง สอง มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะห่างจากพื้นที่เท่าๆกันกับขอบล้อและหน้ากว้างของยางขนาดเท่ากันอีกด้วยมาเทียบเรื่องของขุมพลังทั้งคู่เป็นระบบไฮบริดโดย Honda Accord จะเป็น อี เอช อี วี ฝั่ง Camry ก็จะเป็นระบบไฮบริดเจนล่าสุด ซึ่งเทียบ Accord อี เอช อี วี ที่เปิดมาก่อนใช้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี จับคู่กับระบบ อี เอช อี วี ได้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยเจ็ด แรงม้า กับแรงบิดรวมอยู่ที่ สาม ร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ขณะที่ฝั่งของ Camry ใช้เครื่องยนต์ที่ ซีซี มากกว่าเป็น สองพันห้าร้อย ซีซี เมื่อเทียบพละกำลังแรงม้าทำให้ฝั่งของ Camry ดูจะได้เปรียบด้วยแรงม้ารวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า ขณะที่ฝั่งของ Accord เมื่อรวมแล้วจะเป็น สองร้อยเจ็ด แรงม้า ต่างกันอยู่ ยี่สิบ ตัว ฝั่งของแรงบิดรวมทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ ค่าย Honda มีการรวมตัวเลขให้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ขณะที่ฝั่งของ Camry ใหม่ไม่ได้มีการบอกค่าแรงบิดรวมของเครื่องยนต์และมอเตอร์ แต่ถ้าเกิดแยกดูเฉพาะเครื่องยนต์ล้วนๆอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย และมอเตอร์ล้วนๆอยู่ที่ สองร้อยแปด นิวตันเมตร ซึ่งทั้งคู่ถ้าดูแล้วแต่ละฝั่งมากเกินกว่า สองร้อย นิวตันเมตร แต่ด้วยแรงบิดที่ออกมาสูงสุดในช่วงรอบที่แตกต่างกัน ระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์จึงไม่มีการรวมตัวเลขออกมา โดย Camry มาพร้อมกับ สี่ โหมดการขับขี่ อี วี Eco Normal และ Sport แต่ในฝั่งของ Accord นอกจาก สี่ โหมด Standard คือ อี วี Eco Normal และ Sport แล้ว โหมดที่ ห้า คือ Individual ที่ผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับแยกเซตในเรื่องของการตอบสนองในระบบต่างๆ ตามสไตล์ของผู้ขับขี่เองได้ สำหรับความแตกต่างภายในห้องโดยสารถ้าเปรียบเทียบออปชั่นแบบท็อปชนท็อป Accord อาร์ เอส จะมีภายในเพียงสีดำ แต่ในฝั่งของ Camry Premium Luxury จะมีสีภายในจับคู่กับสีภายนอกที่แตกต่าง เป็นโทนสีน้ำตาลและสีดำ เทียบกันต่อที่เบาะคู่หน้าในทั้งสองรุ่นนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ฝั่งของ Accord มีระบบปรับด้านหลังที่แยกได้ สี่ ทิศทาง ในขณะที่ฝั่งของ Camry มาพร้อมกับระบบด้านหลังปรับไฟฟ้าเหมือนกัน มีฟังก์ชัน Memory บันทึกตำแหน่งได้อีก สอง ตำแหน่ง พร้อมระบบระบายลมภายในชุดเบาะคู่หน้า ซึ่งทั้งคู่ยังให้เบาะฝั่งผู้โดยสารเป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเหมือนๆกันด้วย ความเหนือกว่าของ Camry คงจะอยู่ที่ชุดแอร์ที่สามารถปรับแยกได้ สาม โซน นอกจากคู่หน้าแยกกันซ้ายขวาแล้ว ทางด้านหลังยังสามารถแยกปรับอิสระได้ ขณะที่ Accord จะปรับได้เฉพาะแยก สอง โซนทางด้านหน้า ชุดหน้าจอเรือนไมล์ของทั้งคู่นี้มาพร้อมกับ Head Up Display แต่ Camry ให้เป็น สิบสองจุดสาม ขณะที่ Accord อยู่ที่ สิบจุดสอง ส่วนของจอ Infotainment ทั้งคู่เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนๆกัน และรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android เหมือนกันอีกด้วย เจ้า Accord ดูจะเหนือกว่าตรงที่มี Google Built-in อยู่ใน Interface เรื่องของระบบเครื่องเสียงเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง Accord เซตมาให้เป็นแบบลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่ง ขณะที่ Camry เป็น เจ บี แอล ลำโพง เก้า ตำแหน่ง แต่สิ่งที่ต้องบอกว่ากินขาดในฝั่งของ Camry ก็คือชุดเบาะหลังที่สามารถปรับเอนได้ แยกปรับทิศทาง พร้อมชุดสวิตช์ควบคุมที่เท้าแขนหลัง และยังมาพร้อมม่านบังแดดทางด้านหลัง และม่านหลังแบบไฟฟ้า ซึ่งถ้าวัดกันต่อในเรื่องของเสียงภายในห้องโดยสาร Accord ดูจะได้เปรียบเนื่องจากคราวนี้มาพร้อมระบบ Noise Cancellation โดยมีชุดเซ็นเซอร์ที่ช่วยตัดเสียงทั้งตอนหน้าและตอนหลัง รวมถึงทางด้านล่างเรียกว่าตัดคุมเสียงที่จะผ่านเข้ามาในห้องโดยสารแบบทุกทิศทาง ขณะที่ฝั่งของ Camry นั้นไม่มี โดยถ้านับกันเรื่องของฟังก์ชัน เอ ดี เอ เอส แล้วต้องบอกว่าทั้งคู่ให้มาครบเต็มระบบ ทั้งฝั่งของ Honda Sensing และ Toyota Safety Sense เพียงแต่ Accord จะเหนือกว่าตรงที่เซตไฟหน้ามาพร้อมกับระบบ Adaptive อีกด้วย ชุดถุงลมนิรภัยก็จะมีความแตกต่างในฝั่งของ Accord มีให้ แปด และ Camry มีให้ เจ็ด และเมื่อมาเปรียบเทียบราคาของ Toyota Camry ล่าสุดใน Gen เก้า นี้กับ Accord Gen สิบเอ็ด แบบเทียบรุ่นต่อรุ่นตัวเริ่มตัวกลางและตัวท็อป ฝั่งของ Camry ที่เปิดตัว หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน กับ Accord ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ในรุ่นเริ่ม ซึ่งถ้าวัดกันในรุ่นเริ่มนี้ ส่วนต่าง Camry ราคาดีกว่าอยู่ถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เทียบรุ่นกลางที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน กับ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน ห่างกัน สามหมื่น โดยตัวท็อปต้องบอกว่าฟัดกันสูสีเลยทีเดียว เพราะว่า Camry ได้เปรียบในเรื่องของอุปกรณ์บางฟังก์ชัน และ Accord ก็มีจุดที่เหนือกว่าในบางส่วน โดย Camry ตัวท็อป Premium Luxury ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับ Accord หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เรียกว่าเป็นคู่ปรับที่เซ็ตราคาออกมา โดย Camry ได้เปรียบที่ราคาส่วนต่างห่างกันอยู่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง เทียบกันจะชัดไปเลย
ครับ
คู่แข่งตรงๆก็มีอยู่คันเดียวคือ Accord แหละ เอาง่ายๆ
อ่าใช่ครับ
ในเรื่องของพละกำลังแรงบิดผมว่าถ้าเอาความรู้สึกก่อน
ครับ
ในการขับการตอบสนองเนี่ย Accord มันแบบมีความรู้สึกความจี๊ดที่มันขึ้นแบบชัดเจนนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเอาความ smooth ในแง่ balance ระหว่างคนขับกับคนนั่งเนี่ย ผมว่า Camry ทำได้ดี
Camry ทำได้ดีกว่าถ้าโดยเฉพาะยิ่งถ้านั่งในตอนหลังเนี่ย
อืม
ถือว่ามีความแตกต่างกับคู่แข่งโดยตรงค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆทั้งในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งในเรื่อง การปรับเบาะองศาอะไรต่างๆคือมีความหลากหลายยืดหยุ่นมากกว่า
ถ้าสรุปคันนี้คันที่จุดที่พี่นนท์ชอบ
ถ้าเทียบเรื่องช่วงล่างระหว่างตัว Camry กับ Accord พอดีผมมีโอกาสได้ขับทั้ง Camry Accord ในเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดียวกัน
อ๋อ Accord เขาก็มาเปิดแบบนี้เหมือนกัน
ภูเก็ตกระบี่เหมือนกัน ใช่ ผมว่าความคม Accord มีมากกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องความยืดหยุ่นในเรื่องการใช้งาน Camry ลงตัวกว่า
อืม อ่า
สำหรับทั้งการเป็นผู้ขับทั้งการเป็นผู้นั่งแต่ถ้าเน้นเป็นผู้ขับอย่างเดียว Accord เหนือกว่านิดๆ
อ่า สำหรับผมครับตอนนี้ขับอยู่ผมว่าการวางออปชันถึงแม้ว่าในรุ่นเริ่มต้นของ Camry นะมีตั้งแต่ล้านสี่นิดๆไปจนถึงล้านเจ็ดกว่าเนี่ย
ครับ
gap ส่วนต่างเนี่ยมันห่างกัน สามแสน บาทคนอาจจะบอกว่าโอ้ยโอ้โหแบบนี้มันจะคุ้มไหม ยอดขายส่วนใหญ่เนี่ยมาอยู่ที่ premium luxury นะ
ครับ
บ่งบอกชัดเจนว่ากลุ่มลูกค้าของ Camry คือใคร
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งานเซ็ตหน้าจอเรือนไมล์ที่กลายเป็น สิบสองจุดสาม นะครับ ตัว cluster เนี่ยปรับโหมดเปลี่ยนการแสดงผลแล้วก็ข้อมูล ตัว เอ็ม ไอ ดี เนี่ยปรับได้เลย ปรับสไตล์ได้ชุดจอกลางดีขึ้นมาก
ครับ
สิบสองจุดสาม เซตจอกลาง แล้วก็ Head Up Display ไซส์ สิบ นิ้วนี่เป็นแบบสีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการใส่ของอุปกรณ์ได้ครบ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานของ Toyota Safety Sense ที่เป็น สามจุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนเซตเซนเซอร์ระยะการทำงานที่มีความละเอียดในการจับ ถ้าเกิดจะต้องวิ่งตามเว้นระยะห่างการเบรกเนี่ยเนียนมากขึ้นกว่าเดิมชัดครับ
คือคือใช้งานได้จริงแล้วรู้สึกมั่นใจ
เออ คือลืมไปนะไอสารพัดหัวข้อ เอ ดัส เยอะๆ แบบ พี่จีนทั้งหลายเนี่ย
อ่าครับ
<laughs> ยี่สิบ กว่าฟังก์ชันเนี่ย โอ้โห
ยี่ยี่สิบฟังก์ชันมาขึ้นมา โอ้โห ปิดกันไม่หมดเลยอะ
ในการทำงานสไตล์แบบญี่ปุ่นคือจำนะฮะ อะไรที่เราเปิดเราปิดไว้
เซตไว้แบบไหน
<laughs> ใช่
ไม่ต้องแบบขึ้นรถมาแล้วปิดทุกครั้งแบบนั้นนะครับ
<laughs> ก็จะมีหัวข้อ safety ในบางโหมดที่เรา เช่นปิดระบบควบคุม เสถียรภาพการทรงตัวอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า พอติดเครื่องใหม่นี่เขาเปิดนะ
อ่าอ่าอันนั้นเป็นเรื่องของความปลอดภัยละ
อ่าอ่า อ่าอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสารพัดเตือนออกนอกเลนดึงกลับการสั่นแล้วก็การรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนทำได้ละเอียดแล้วก็เนียนในแบบที่เปิดใช้งานตลอดวิ่งแบบนี้ฮะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ชอบคือตอนที่นั่งหลังนั่นแหละ ผมว่า ที เอ็น จี เอ เซ็ตช่วงล่างชุดนี้มีจังหวะ balance ระหว่างความนุ่มกับการทรงตัวในแบบที่ยุบจังหวะเดียวแล้วไปต่อได้
อ่าใช่ครับ
โดยที่คนนั่งหลังไม่เวียนหัว นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเซตได้ดีและมุมองศาเบาะที่เติมได้อีกนิดนึงเนี่ยมันทำให้นั่งยาวๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้เหรอ คนบอกว่าแต่ Accord ขับสนุกนะใช่แต่พอไปนั่งหลังนี่คนละเรื่องนะ
ใช่ เสียเปรียบตั้งแต่องศาของพนักพิงนะครับคือในแง่ของความผ่อนคลายอ่ะผมว่ายังเป็นรองคันนี้อยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม งั้นเรามาดูเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองรวมถึงอัตราเร่งจากการทดสอบของพี่นนท์เลยนะ
ครับผม
เรามาดูเปรียบเทียบในส่วนของอัตราเร่งเจ้า All New Camry กับ Honda Accord อี เอช อี วี ในรุ่น จี สิบเอ็ด กัน จะเห็นว่าในฝั่งของ Accord ระบบ อี เอช อี วี จากออกตัวหยุดนิ่งจนถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะมีอัตราเร่งที่จัดกว่าอยู่เล็กน้อยมีส่วนแตกต่างอยู่ประมาณ จุดห้า ถึง จุดสอง วินาที แต่หลังจากผ่านความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง Camry เริ่มกลับมาเป็นผู้นำด้วยอัตราเร่งที่เหนือกว่าอย่างต่อเนื่องจนถึงความเร็วปลายโดยตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเริ่มห่างประมาณ หนึ่ง วินาที จนผ่าน หนึ่งร้อยหกสิบ สามารถทำอัตราเร่งได้เหนือกว่าเกือบ สอง วินาที และถ้าดูอัตราเร่งในแต่ละช่วงความเร็วจาก หกสิบ ไป แปดสิบ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ยี่สิบ รวมถึง หนึ่งร้อย ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแล้วก็ต้องบอกว่า Camry เองที่มอเตอร์มีกำลังแรงขึ้น แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ รวมถึงการทำงานร่วมระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ได้ ในช่วงเร่งสูงสุดหรือว่าเร่งแซง ก็จะได้อัตราเร่งที่เหนือกว่าในทุกย่านความเร็ว และถ้าดูผลของอัตราสิ้นเปลืองเจ้า Camry สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยรวมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ กิโลลิตร จากสเปคตาม Eco Sticker อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลลิตร ก็เรียกว่าอัตราสิ้นเปลืองจากการทดสอบจริงออกมาใกล้เคียงเลยทีเดียว มาสลับตำแหน่งกันบ้าง
ครับ
พี่นนท์นี่อะไรเนี่ย normal ไหมผมขับแค่ normal เองนะ พี่นนท์ขึ้นมาปุ๊บสปอร์ตเลยเหรอ
ผมก็ยัง normal อยู่ครับพี่ยังครับพี่แต่ใกล้แล้วครับ
อ๋อ
กดรอเลยก็ได้ครับ
<laughs> นี่
แต่
ความแตกต่างระหว่าง Eco กับ normal ผมว่า ถ้าเราเน้นการขับขี่ภายในเมืองแล้วอยากได้ smooth smooth อะแบบเวลาเป็นคนนั่งเนี่ยผมว่าคนขับใช้
ครับ
Eco ก็ดีนะ
eco สบายกว่าใช่ครับ
นะนะ
การตอบสนองเขาจะมีการหน่วงแบบเวลาเราเหยียบคันเร่งบางคนเผลอเหยียบแรงไปเงี้ย
อ่าอ่า
การตอบสนองมันจะไม่รวดเร็วเท่ากับ normal หรือ sport
เพราะเอาจริงกำลังมันเหลือจริงๆนะ
ใช่ครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าอย่างเงี้ยนะแล้วก็แรงบิดถ้าเกิดใช้ Eco นะมันเนียนสลับต่อให้สำหรับใช้งานในเมืองผมว่าพอดีเลย
ใช่ครับ
ถ้าใคร ใช้ Camry ตัวนี้แล้วมานั่งหลังเนี่ยขอให้พี่คนขับเขาปรับมาเป็นตัว Eco เนี่ยนั่งสบายขึ้น
นั่งสบาย
แต่ผมผมรู้แล้วว่าผมคงไม่สบายอ่ะเพราะว่าพี่เขานั่นไฟ sport mode เขียวเลย
แดงครับพี่
<laughs> ล้อเลียนเฮียภูมินี่
<laughs>
<laughs> พอปรับมาเป็น sport mode ความรู้สึกเป็นไงฮะ
โอ้การตอบสนองของคันเร่งต่างๆรู้สึกมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ
อ่าจัดขึ้นนะ
ใช่ครับอย่างที่พี่มิตรบอกว่าทุกครั้งที่แตะคันเร่งมันก็อาจจะมีเสียงเครื่องยนต์ที่หึ่มเข้ามาภายในห้องโดยสารบ้าง
อ๋อเฮ้ย
โดยเฉพาะที่ความเร็วต่ำ
สำหรับผมพอพอลงมาอยู่นั่งหลังแล้วไม่ได้ยินเสียงละ
ครับ
แต่ตอนนั่งอยู่ข้างหน้าจับเสียงจังหวะ
โอ้ชัดเลย
เครื่องขึ้นมาชัดไปนิดนึง
ครับ
อ่าฮะแล้วก็พื้นที่ทางด้านหลังครับพอนั่งโดยรวมแล้วเนี่ยเส้นทางทางด้านหน้าเตรียมจะโค้งแล้วนะครับผมขอจัดพื้นที่นิดนึงนะความสะดวกก็คือนี่โอ้โหนี่พี่ตรงก็นั่งมา เอาแบบสบายเลยเอนมา ก็คนนั่งหลังสามารถที่จะจัดเคลียร์พื้นที่ของตัวเองได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะปรับเลื่อนระยะของพื้นที่การวางตำแหน่งเอาจริงถ้าเกิดไม่ถึงไม่ปรับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวรถของ D segment ที่มีระยะความกว้างของพื้นที่ทางด้านท้ายเนี่ยสบายอยู่แล้วช่องแอร์ทางด้านหลังนะครับที่มีดราม่ากันนะบอกว่าช่องมัน <sighs> ก็เกินไปอ่ะ ส่วนของกรอบนะครับแล้วก็ดีไซน์ปรับแรงลมได้สามารถแยกปรับอุณหภูมิของโซนแอร์ทางด้านหลังได้นะครับว่า ในโซนที่สามนี้ต้องการที่จะให้อุณหภูมิของแอร์เท่าไหร่แล้วก็นี่ไฮไลท์ครับชุดสวิตช์ของตัว panel แบบ touch screen นี้นะสามารถที่จะปรับแยก เอนได้นะนี่มุมเอนที่เพิ่มขึ้นได้เฮ้ยเอาจริงก็ เหมือนไม่เยอะแต่ว่านั่งสบายนะ ความกว้างแล้วก็ช่วงระยะของมุมเอนตรงนี้เนี่ย ถ้าตั้งสุดเลยอ่ะก็จะ เรียกว่าตั้งกว่าคู่แข่ง Accord เล็กน้อย แต่พอ Accord เอนไม่ได้เลยนั่งยาวๆ ตั้งไปฮะ
ตั้งจริงครับ
ตั้งจริง อุปกรณ์อื่นๆก็อย่างม่านบังแดดนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ครับ นี่ ตัว sunshade นะครับ ก็สามารถที่จะ ปิดทางด้านหลังโดยผู้ที่โดยสารตอนท้ายเนี่ยเป็นผู้ควบคุมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเตรียมรับมือกับ sport mode ของพี่นนท์แล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนโรงแรมอ่ะเดี๋ยวแวะอีกทีไงเดี๋ยวเจอ mid mode กลับเดี๋ยวก่อน
ช่วงช่วงเอาคืนอ่ะ
ใช่ ถ้าแรงเอาคืนนะเว้ย
โทษทีครับพี่ผมสนุกไปหน่อย
อ่ะแล้วก็รถในทริปนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น premium luxury นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราจะต้องเลือกอ่ะพี่นนท์ Smart ใช่ไหมพรีเมียมแล้วก็ premium luxury
อ่าตัวที่เราขับถ้าให้ผมเลือกผมว่าถ้าลำพังผมใช้คนเดียวนะ ผมเลือก Smart เหลือ
ผมว่าส่วนต่างสามแสนนะ
สามแสนเกือบสามแสนห้าครับ
ได้ระบบไฮบริดที่เป็น
ใช่
HEV ในแบบที่เป็น
เหมือนกัน
Gen ห้า เหมือนกัน
ครับ ได้ล้อสิบเจ็ดก็ไม่เป็นไรผมก็ส่วนต่างไป ทำนู่นทำนี่ได้
โอ้โห
สาย
ใส่ซิ่ง D segment สำหรับผมเนี่ย
ใช่
ถ้าต้องเลือกแน่นอนผมแบบว่าคือเลือกทีไรกูก็เลือกตัวท็อปทุกที ไม่ไม่แต่คราวนี้ premium luxury มันต้องเลือกจริงๆอะ
ใช่แต่ผมว่าถ้ามีคนนั่งหลังหรือว่า
มีโอกาสถ้าถ้าถ้ามีโอกาสจะได้นั่งหลังนะ
ใช้ ใช้งานในรูปแบบที่หลากหลายจริงๆผมว่า premium luxury ยังไงก็ต้องเป็นทางเลือกเบอร์ต้นๆเพราะว่าส่วนต่างในด้านหลังอ่ะมันเยอะมากจริงไอ้ระบบการปรับแอร์ที่เป็นสามโซน
อ่าอ่าอ่า อ่า
หน้าจอสัมผัส
อ่าฮะ
ในรุ่นอื่นไม่มี
อ่า แล้วก็ใน segment นี้ในราคางบนี้ก็ไม่มีด้วยนะ
ไม่มีใช่ครับ
นะครับแล้วก็เบาะหลังเอนได้เนี่ยแล้วก็ช่วงล่างทดลองแล้วมันนั่งได้
ครับ
ความกว้างข้างหลังคือจุดเด่นหลักของ Camry มาสาม gen แล้ว
ครับ
คือ gen ก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็โล่งๆแต่คราวนี้มันได้มุมองศาสบายตั้งแต่สอง gen ที่แล้วที่ผ่านมาราคากับระดับถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยการจะดึงเอาไฟฟ้า D segment มาเทียบผมว่ามันก็ไม่ตรง กับรูปแบบแล้วก็ประเภทการใช้งาน
คือถ้าคนมองรถแนวนั้นผมว่าเขาก็เลือกแนวนั้น
อืม
ถ้าคนมอง luxury ซีดานเขาก็เลือกแบบนี้
อ่าฮะ
มันมันแยกกลุ่มลูกค้ากันชัดเจน
อ่าก็หวังว่าในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับกับทริปที่เราทดลองกันสั้นๆนะครับวิ่งกัน ในการทดสอบสองวันนี้
ครับ
น่าจะได้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจและก็เลือก Camry ได้นะว่าถ้าสนใจแล้วควรจะเป็นรุ่นโมเดลไหน
ครับ